พอดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้พอเที่ยงเดินทางมาบ้านบึงมะลูก็มาเจอกับลุงหำเนาะครับเพิ่นมีสูตรหวยเงินล้าน ที่เจ้าของสูตรเพิ่นเอาไปซื้อบางงวดนั้นถือได้700,000 800,000จนได้ออกรถ10ล้อป้ายแดงครับท่านผู้ชมฉะนั้นแล้วพอเที่ยงก็จะลองเอาไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเบิ่งเนาะครับเนาะเพื่อว่าอาจจะเป็นตัวเลขที่ตรงจิตตรงใจกับท่านผู้ชมอยู่แล้วก็ได้เดี๋ยวเราไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับผม
685
85มาก็มา
อืม
บาทตัวละพันเลย
แต่ว่างวดก่อนนี่เขาถือกันบ่ลุง งวดก่อนงวดนึงหั่น
ถื ออยู่ครับ
ได้หลายปานใดครับงวดก่อนนี่
บ่ได้หลายมันบ่เข้าตัวเด็ดเขาเจ้านะ
โอ้เขาบ่ตรงที่ความคิดเขา
เขาโต้โต้
เขาบ่ตรง
เจ้า
เขาโต้อัน
แม่นแม่น
มันเป็นตัวกัน
โตกัน
แม่น
อ๋อ
โตแอมเขาไว้เขาก็ซื้อไว้น้อยๆกันเอาทุน
มันคันบ่ถือตัวตรงเขาก็ได้หน่อยเนาะป้าเนาะ
งวดนี้ อาจารย์เพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นมัก28กับ25เพิ่นว่า
28 25
แม่น มันสิลงไปจังซี่นะลง
บ่
แต่เว้านำมันเคยออกนี่ก็ คือว่าหัน คันมันสิมาตามสูตรมันก็คือ84กับ084นี่
สีบ่มาสีเขาทวงน่ะ
ท่วงบ่ท่วงแล้วบ่
แม่นสีบ่มา
คันท่วงบ่มาก็ 83 83หรือ083
มายากเด้
083งวดนี้
แม่นคัน4บ่มา
มัน83 83มันก็สวยอยู่เด้
เออ อืม ตัวรองมันก็685
ตัวร่องบ่685นี่
มันสิออก 685ติ
แม่นแม่น
ไม่ระวังออกตัวร่องคืองวดก่อนเด้
ก็บ่ฮู้ แต่คันว่า4บ่มานี่คัน4โยนลงน้ำก็เป็น5
สีเขาทวงน้ำไว้เด้
โอ้ 083กับ685
ครับ685 083
083 685งวดก่อนเพิ่นถือตัวร่องมันก็ได้น้อย
แม่นแม่น
ถ้าแม่นถือตัวตรงก็ได้งวดละ 7-8 แสนเนาะลุงเนาะ
แม่น
แต่ว่าเพิ่นมีกำลังซื้อครับท่านผู้ชมเนาะ
เพิ่นมีกำลังซื้อแล้ว
มีกำลังซื้อ
เฮาสิบ่มีกำลัง แต่จอยลงตัว
แล้วรถ 10ล้อก็ออกถือ3-4งวดก็
โอ้ได้รถ10ล้อแม่นบ่ลุง
ออก10ล้อใหม่ป้ายแดงเลย
โอ้
3 ล้าน
เขาจับคู่เขาจับตัวไหนเนี่ยเขาเขียนไว้บ้าง
จักเขียนให้ดีๆแน่ลุงเขียนให้ดีๆแน่โอ้
ไม่ได้เอาเขียนเลย เขียนจับคู่
เบิ่งให้มันเข้าใจแน่
เขียนให้ปุ้ย
เอา
ให้เพิ่นจับคู่ให้
เขียนให้เข้าใจแน่นี่เนี่ยปากกาเนี่ยเอาปากกานี่ ได้ละปากกา
ปากกาตัวใหญ่ๆจังได๋
เขียนแผ่นกลางๆมันน่ะมันจะจีกเอาจีกออกได้ง่าย
แล่นเพราะว่าพอบ่ได้หักอันเลขเขาก็อยู่กลับหักแล่นไปหาเพิ่น
ได้ปากกาเฮาอยู่ใช้สัญญา
ก็อยู่หั่นตัวล่ะ
เวลา
เอาเขียนถึงหน้าฝนตก
หลวงพ่อมาเลยผมว่า
ไม่คุณตาเขาบ่ตื่นอ๋อ
บ่
หลวงพ่อบ่ทันมา
เขาบ่ทันมาอยู่
มาอยู่บ้างบ่แลง
มันสมมุติ
เอาให้ลุง
โทรถามสิอาลุง
ถ้าเบิ่งก่อนแม่ร้อนว่า
เอาตัวนี้เขียนลุงมันจังชัด จะเบิ่งตัวที่คน
แต่คัน
มันก็เว้นแค่เว้น
ที่เพิ่นเคยได้ 7-8 แสนได้ออกรถ10ล้อครับท่านผู้ชมออกรถ10ล้อป้ายแดงเนาะ
เอาคือสิถือขีด
ขึ้นเบิ่งครับท่านผู้ชม
สีนั้นบ่ออก
แสดงว่าตัวเลขนี้ดังแห้งครับท่านผู้ชมเพียงแต่ว่าพอเที่ยงบ่เคยเจอ
โอ้สีบ่ออกโอ้สีบ่ออกปากกาสีบ่ออก
มาเจอกับลุงหำมื้อนี้พอดีก็เลย
เจ้าจะเขียนเป็นตักจะเอาว่างเขียนดีๆเนี่ยพี่
จะขอเบิ่งน้ำเพิ่นครับ
ง่ายเนาะ
งวดที่ผ่านมาก็ได้ยินข่าวว่าถือกอยู่หันถือกบ่หลาย มันแบบว่าถือกตัวที่บ่ค่อยมัก
เอาสิเมืองนำ
คือโต๊ะกันเนาะ
ถือกตัวกัน
โอ้เฮ็ดคือเลขข้างสวนทาง
นี่ครับท่านผู้ชมเนาะ
เออ
มันมันจะเป็นสี่
เดี๋ยวเบิ่ง ลุงหำจะเฮ็ดให้เบิ่งครับ
2 3 4 5 6 7
อืม
ตามจริงสูตรนี่
8 0 เก่าไปใส่
เขาบ่มีเกิดบ่มี
บ่ค่อยได้ให้เด้ครับท่านผู้ชมบ่ค่อยมีคนให้เด้อันนี้ลุงหำเราเปิดให้เบิ่งเลย
มันเบิดหมองเขียนเลย เขาบ่มีเจ็ดบ่มีมันสิออกเจ็ด
โอ้ขันสองขันออก02สิเอาหลักสองต่ำบ่
แม่น
โอ้ถ้าวิ่งนี่ให้วิ่ง8แม่นบ่ลุง
วิ่งแปดครับ
มีแปดตัวหนึ่งอยู่กลาง
วิ่ง 8ครับท่านผู้ชม วิ่ง8
ถ้ามันเด่นมันโดดไปได้ก็
มันก็ออกไปเลยเด้เอาสี่ออกเด้อตัวนั้นมันก็เบิดไปละประตู
คือมันจะเป็น083หรือ3808มันสิก็ได้
อ๋อมันสามารถที่สลับกันได้
แม่นแม่นสลับกันสามตัวนี้
สามตัวนี่
จะเป็นตัวเด่นมันเป็น
ครับ
แต่ขั้นตาม อันนี้มันก็จะเป็น84
แต่ว่าเพิ่นว่า4ท่วงน้ำแล้ว
เพราะว่าทวงน้ำแล้วก็คือมันจะไปจังซี่
ก็เลยตัดมาหา8083
แม่นรอบตัวรองมันก็คือ8685
แล้วชุด อ๋อตัวร่อง685ครับท่านผู้ชม ตัวตรงมัน083หรือว่าอาจจะเป็นนั่นมาเลย3003มาอีกเลยเห็นบ่
ก็แม่น
สามศูนย์
พอเที่ยงผู้สังเกต
อืม
3003เข้ามาอีกแล้วครับท่านผู้ชมมี3003อีกแล้ว830 803จังสี่ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่นแม่นแม่น
น้อยแม่แค่เบิดแล้วตัวนี้ต้อยลุงหามึงอีกไหม
ตัวร่องเป็น
บอกแล้ว
86โอ้685ครับท่านผู้ชม
เอ้ยบ่ไปส่งกับสร้างมันอยู่หันล่ะกินเปลืองหัน
ว่าเดี๋ยวเอามาใส่รถ แล้วจะได้ของมาอยู่ งวดที่แล้ว
ซอยข้าวเดียว
มันสิออก02
อ๋อมันออก 02ครับโอ
เรางวดที่แล้วเขาเด่นสอง
เด่นสองให้บอกหมดที่เด็ด
้ งวดนี้เด่น8ครับบอกง่ายๆก็คือวิ่ง8นั่นล่ะ
เขามาเล่นเดี๋ยวนี้นะซี เขามาเล่นมันออกตัวรอง งวดที่แล้ว
ออกตลอดเนาะ
เอาเขียนเป็นตัวให้แน่ลุง เขียนทั้งใต้นั่น
นี่บ่
ยังจับคู่นะ
แมนสีลุงว่ามันน่าจะเป็นชุดใดงวดนี้ ครับ มีสองชุดเท่านี้แม่นบ่ครับ
แม่นแม่นมีสองสุด
083กับ685 3003นี่ดังแห้งครับท่านผู้ชมบ่ว่าจะอยู่ไสก็เห็น
083
แม่น
830 803
แม่น 803อย่างสี่ก็ได้เพราะลุงเราว่าภายใน 3ตัวมันอาจจะหมุนกลับไปกลับมาอย่างสี่ก็ได้
หกหาง พูนหกหาง
แต่หกหางแล้วก็
หุ้นหกหางอยู่แล้วครับท่านผู้ชมเนาะ
พูนเอาเสือ
นี่ เป็นสูตรหวยคำนวณที่เพิ่นจนได้ออกรถ10ล้อป้ายแดงแม่นบ่ลุง
แม่น
โอ
เขาบ่ซื้อข้องผู้อื่นเลยเขาซื้อแต่ของเขา
อันอย่าลืมสมุดเด้อกันไปอนามัยนั่น
บ่แม่นธรรมดาครับท่านผู้ชม
มันนัดบ่าย 2 ค่ะก็ไปบ่ายโมงครึ่งก็ได้
พอเที่ยงเคยได้ยินอยู่บางครั้งเขาเจ้าก็ได้
ฮะ
7-8 แสนพอเที่ยงว่าสินำไปฮอดบ้านอยู่หั่นอันเกรงใจลุงหำ <laughs> บ่ได้ไปหาจักเทื่อ <laughs> เพราะมันเข้าไปจากบึงบุรูนี่เข้าไปไกลเติบอยู่นะครับท่านผู้ชม
กลาง แปดกลาง
แม่น
พอเที่ยงก็ได้บ่ได้ติดตามไปหาพอดีมื้อนี้มีโอกาส
83
กำลังหาโมง
ลุงหำเขามาพอดีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็เลยได้
ออกไปหน้าก่อนก็ได้ตัว
ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันสูตรหวยเงินล้าน ซื้อถือจนได้ออกรถ10ล้อป้ายแดงคือเบิ่งเอารถครับ
11:27
มาโฮมกันอยู่นี่ล่ะครับบ้านบ่าวพูนมื้อนี้
ฟาดคือจังนางโดนเลย นางจนว่ากันยังว่าท่านหอดเที่ยงอยู่บัดไปเฮ็ดเวียกมันเที่ยง
เอ้ามันสิเที่ยงจังไดก็
แต่ว่ามันก็มีบ้างนะลุงเนาะบางงวดก็อาจหลุดจะหลุดก็มีเนาะแต่ว่าส่วนมากมันจะเข้าหลาย
แม่นแม่นแม่น ส่วนมากเขา
มันบ่ค่อยหลุดเขาจับบ่ถึง
กว่าแม่นบ่ โอ้เพียงแต่เฮาจับบ่ถูก
แม่น
แม่
อ๋
แม่น
บ่ค่อยหลุดของเขาได้เพียงเขาจับเขาสิจับเอาแต่แบบ
อ เฮาเฮ็ดสูตรมานี่ปั๊บนี่เพียงแต่เฮาจับบ่ถูกแม่นบ่
แม่น
แม่น
แต่ว่าให้หลุดนี่ยาก
รู้ได้ยาก
เพียงแต่เฮาจับบ่ถูกซื่อๆ
เขาจับมัน
เพราะว่าออกมาปั๊บมันจะมีของเขาอยู่หั่นโลด
นี่ก็ แม่นแม่น
คันบ่ถือคือมันออกขามกันนะเขาก็บ่จับบ่ฮอดนะมันหลายตัว
งวดที่แล้วบนมันสิออก6กับ9แม่นบ่
โอ
แม่น
้ครับท่านผู้ชม
6 9 ดึงดึงดึง
เอา ฟังเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อว่าท่านผู้ชมท่านใดอาจจะชื่นชอบอาจจะมีดวงมีโชควาสนาตรง
ไป โอ้ตัวนี้เพิ่นก็เลยว่า2 5
เก้า
กันกับลุงหำ
งวดก่อน01
ว่าเพิ่นว่า
02
สูตรนี่เขาเจ้าซื้อ
งวดก่อนเจ็ด
ได้ออกรถ10ล้อป้ายแดงคือเบิ่งรถครับท่านผู้ชมเนาะบางครั้งเขาเจ้าถือนี่
เขาทวงน่ะมันก็บ่มาคือกัน งวดนี้มันมี
700,000 800,000ก็มีครับงวดที่
สี่
เอาสี่เดียว
ผ่านมาได้บ่หลายเพราะว่ามันถือตัวกัน
มันก็ ค่ายของเขาอยู่แต่
ถือตัวที่บ่มักบอกง่ายๆซะครับ
บ่ค่อยมานะ
ถือตัวที่เป็นตัวกัน อย่างลุงหำเฮ็ดให้เบิ่งนี่ล่ะคือ083กับ685ครับงวดนี้ ประจำงวดของวันที่16มิถุนายนพ.ศ. 2565เนาะครับเนาะ ไผมักก็ลองไปพิจารณาเบิ่งครับผม
อ้าวราคามันโชคดี
เนาะลุงเนาะ
แม่นแม่น
พอมีโชคมีลาภต่อกันเนาะ
30นี่ก็บ่มีหม้องขายกัน
แม่นอยู่เลข3003นี่ดังแห้ง 8558 นี่ก็มีได้ยิน
หมุนมันมี 30 เด้อ
โอ้ยมาดังงวดนี่เนาะ
ดังหมด
บ่แน่แล้ว
แม่น
อาจสิไปปลุกออกงวดหน้าสิฮู้บ่
มางวดนี้ละ
แต่พอเพิ่นมานำงวดนี้ไว้เลยว่า
งวดนี้ละ
ตายละซั่น
เอา
นั่นเด็กเขาจ้งไว้เจ้ากอก็ได้ถ้วยนึงพุ่นตัว
นี่เป็นสูตรหวยคำนวณเงินล้าน
นั่งไปนั่งมากอเลย
ของลุงหำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผม ไผมักเดี๋ยวพอเที่ยงจะเขียนใส่สมุดไว้ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันชัดๆว่าลุงหำมันเขียนมีสูตรพร้อมครับอาจยันท่านผู้ชมอาจจะบ่เข้าใจเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงจะเขียนใส่สมุดให้งามๆว่ามีเลขชุดใดแน่บ่หลายครับมีแค่2ชุด แต่สุดท้ายก็ก่อนจะไปเบิ่งตัวเลขก็ขอบคุณลุงหำครับผมที่ให้อันสูตรคำนวณ สูตรคำนวณจนได้ซื้อรถ10ล้อป้ายแดงคือเบิ่งเอาโลดครับท่านผู้ชมเนาะไปครับท่านผู้ชมเฮาไปเบิ่งตัวเลขชัดๆนำกันเลยว่าลุงหำ
นี่ครับ
ท่านผู้ชมสูตรหวยเงินล้านของลุงหำเนาะครับเนาะบางครั้งเขาเจ้าเขาตรงๆนี้ก็จะได้อยู่7-8 แสนถึงล้านก็มีครับท่านผู้ชม แต่ว่างวดที่ผ่านมาว่าบ่ได้ครับผมได้อยู่นิดหน่อย เพราะว่ามันเป็นตัวกันมันเป็นตัวตรงครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเบิ่งแล้วอาจจะงงเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวพอเที่ยงบอกไปเลยครับก็คือนี่ลุงหำให้งวดนี้ก็คือ083กับ685 083 685เพราะว่าเดี๋ยวท่านผู้ชมไปจับใส่กันเดี๋ยวกะงงเนาะครับท่านผู้ชม งวดนี้จะมีแค่2ชุด 083 685ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาเบิ่งครับพอเที่ยงกะเพิ่งมาเจอกับลุงหำเนาะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าเคยเห็นเขาได้มันว่าเคยเห็นเขาได้เขาถือจนได้ซื้อรถ10ล้อป้ายแดงครับผมเนาะ ก็ลองพิจารณาเบิ่งเองครับผมท่านผู้ชมเพื่อว่าท่านใดไปชื่นชอบไปตรงจิตตรงใจกับท่านผู้ชมแฟนช่องกะลองพิจารณาเบิ่งเองมักกะจัดคัดไกเบิ่งเพื่อความสนุกสนาน คลิปนี้พอเที่ยงก็จะขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้า มื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเป็นเศรษฐีได้จับเงินแสนเงินล้านกันสุขๆคนเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ